อันนี้เราอยู่ที่ร้านลาบปลาจอมทองครับผม นี่คือเมนูครับ ยี่ตอนนี้กับข้าวเรามาแล้วครับผม นี่ อันนี้ ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอด
ปลาส้มทอด อันนี้นี่ครับโอ้โหปลาคังลวกจิ้มครับผม
อืม
ว้าว ตกแต่งด้วยดอกอัญชันนะครับผม เมนูต่อไป อันนี้ต้มยำปลาคัง โอ้ยพี่น้องด้วย อืม ต้มยำปลาคังครับ อันนี้ ลาบ
ลาบปลาค่ะ
ลาบปลานี่ครับ คือ
เมนูเด็ดของ
ขึ้นชื่อขึ้นชื่อ
ของร้านนี้ค่ะ
ปลาปลาครับ รู้สึกว่าจะเป็นนี่ครับเกล็ดปลานะครับเอามาทอดนะครับผม เมนูต่อไป อันนี้คือน้ำซุปนะครับ
น้ำซุปที่กินกับลาบปลาค่ะ
น้ำซุป น้ำซุปนี่เขาให้มากับลาบปลา น้ำซุปหัวปลานะครับ เป็นก้างปลา
อันนี้ก็เป็น
โซนก้างปลาโซนกระดูกปลานะครับ ต้มซุป
นี่ขมๆนี่คือ
นี่ครับซุป อันนี้
ดีปลามันจะออกขมๆหน่อย
อ๋อนี่ซุปดีปลาครับผม
ซุปดีปลาค่ะ
แล้วก็มีผักเคียง เดี๋ยวผมจะให้นิดหน่อย ชิมนะครับผมแต่ละเมนู
ลอง เมนูไหนกันดีคะ เอาเมนูเด็ดร้านเลยเนาะ
เอาละครับ ลาบปลาครับผม
ลาบปลา
ขึ้นชื่อครับ ขึ้นชื่อครับ ลาบปลา
คำเต็มคำสิ
อืม
อืม
เป็นยังไง เป็นไง เอาความจริง เอาความจริง
เอาความจริงเหรอ
อืม อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อย โอเค
ได้กลิ่นหอมของพริกลาบอ่ะ กลิ่นพริกลาบพริกลาบทางเหนือ
ได้กลิ่นหอมของพริกลาบ อ๋อ
อืมหอม
เอาเมนูต่อไป กินอะไรดี
เอา เอาปลาส้มทอด
ส้มทอดครับ มา
ปลาส้มทอด นะคะ ปลาส้มทอด อืม ปลาส้มทอดเขาอร่อยจริง
ของดีเลยใช่ไหม
ของดีเลย
อืม เหมือนในรีวิวครับ เรามาตามรีวิวนะครับเนี่ย
มันในรีวิว อันนี้มาตามร้านรีวิวนะคะ เมนูต่อไป
อะไรดีครับ
ต้ม
ต้มยำปลาคังโอ้โห
ต้มยำปลาคัง
ผม อันนี้ผมสั่งเองครับ
ดูปลา ดูเนื้อ
ผมอยากกินมาก
ดูเนื้อ
น่าจะแซ่บน่าดู
ช่ำๆ อ่ะ คำใหญ่ๆเลยเนาะ
จัดเลยครับ ใส่บับ
นี่นะคะ มา
บับ อื้อหือ
อร่อย
อร่อยอีกแล้ว
ปลาสด
อร่อยอีกแล้ว
ปลาเนื้อปลาสดมากเลย
นี่ครับ
อืมหวานเนื้อปลาสดอร่อยมาก
ตอนนี้เรา ร้านอยู่หน้าเออหน้าฝายฝายแม่น้ำปิง
ไฟวังปาน
วังปานฝายวังปาน
ค่ะ แต่เป็นแม่น้ำปิงค่ะใช่
แม่น้ำปิงนะเป็นแม่น้ำปิง
แล้วชื่อร้านลาบลาบจอมทองลาบปลาจอมทอง
ลาบปลาจอมทองใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ อ่ะปลาคังลวกจิ้ม
ปลาคังลวกจิ้ม
เหลือเมนูเมนูสุดท้าย
อ่า เมนูอีกอีกเมนูนึงนะคะ
นี่น้ำจิ้มครับน้ำพริกน้ำน้ำจิ้ม
อ่านะนะน้ำจิ้มนะคะ อ้าว อ่า ปลาคังลวกจิ้ม อืม ปลาเขาสด นุ่มหอมอร่อยเลยอืมอร่อย
อร่อยอีกแล้วครับท่าน
อร่อยจริงค่ะอร่อยจริง
แม่ดูครับคังลวกจิ้ม ปลาส้มทอด
กำลังพอดีเลยอร่อยกำลังแบบ
ลาบปลาครับเมนูอันนี้คือเมนูขึ้นชื่อของทางร้านนะครับ
ปลาสด
ส่วนอันนี้ครับผมอยากกินครับผม ต้มยำปลาคัง นะครับน้ำลายแตกครับ
ๆอ่า
จัดไปแล้วฮะไม่รอแล้วครับ ต้องจัดแล้ว